หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราที่ร้านยำปากโปนะสัตหีบนะครับ เป็นร้าน
ไข่แมงดาปลาร้าไหมครับลูกค้า
ของ หนุ่มทหารเรือนะ
ได้
ไปเดี๋ยวเราไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะครับ นี่เป็นอันนี้เป็นเมนูทางร้าน
เออเมื่อกี้ยำหมูกรอบเราทำไปยัง
ยังเลยครับลูกค้า
อย่าใส่เผ็ดนะ
ได้ครับ
เอานิดเดียวพอ
ได้ครับ
ผมรู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ นี่ครับยำไข่แมงดาปลาร้าครับ
ยำไข่แมงดาปลาร้า
คิวที่สอง
อะไรอ่ะหอยแครง
หอยแครงไม่ปลาร้าเนาะ
แครงไม่ล้า
ไข่แมงดา หอยแครงไม่ปลาร้าครับ
ต่อด้วยหอยแครงไม่ปลาร้า วันนี้ออกมาสายใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้มาสาย
ลูกค้ามารอเพียบเลย
หอยแครงไม่ปลาร้าครับ
คิวที่หนึ่งได้แล้วครับ
อันนี้หอยแครงไม่ปลาร้า สั่งกับน้องเสื้อดำได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยครับ
คิวที่สองครับ
คิวที่สองมีหลายอย่าง
ได้เลยครับกับน้องเสื้อดำครับ
คิวที่สามแล้วนะ
ถ้าคิวที่สามมีหลายอย่าง
ยกร้านเผ็ด
ยำยกร้าน เผ็ด
ปลาร้า
ปลาร้า
น้องนัทยำหมูกรอบปลาร้าไหมครับ หมูกรอบปลาร้าหนึ่ง
ลูกค้าแยกน้ำหมดแล้ว
ปลาร้าใส่ถุงใส่จานครับ ใช่ครับใส่แยกน้ำหมดเลย
ไม่ใส่พริกปะ
ของลูกค้าคิวที่9นะครับ ท่านไหน
ที่ว่าไม่ใส่พริก
ไม่พริก
ใช่อยู่ไหนคิวที่ ใส่พริก
ทำมายกร้านก่อนก็ได้ ใส่กล่องไว้
ยกร้านปลาร้าครับ
ยกร้านปลาร้า คิวที่สามนี่ก็จะสั่งเยอะหน่อย
ลูกค้าไม่ใส่พริกครับ
คิวที่สองครับยำหอยแครงครับ
ครับ
ของน้องผู้หญิงที่ยืนจดเองอ่ะ
ใช่ครับ
นั่งตรงไหนไม่รู้
ไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่พริกเหรอ
ลูกค้าไม่ใส่พริกครับ
อ๋อ มันจะแซ่บไหมฮะ
ไม่แน่ใจครับ น่าจะแบ่งพริกครับ
ไม่พริกมันจะแซ่บไหมกินยำ
ใช่ครับ
ได้ เลย อันนี้ของอะไรยกร้าน
นายกร้าน
ได้ทุกอย่างหมดเลยครับในร้าน
ใช่ครับ
400 บาทคุ้มนะ โอ้ตัวนี้ไข่ด้วย
อันนี้น่าจะมีขายครับ
ไข่ทะลุเลยตัดมาไข่ปิ้นเลย นี่ปูสดๆเลย นายกร้านชุดนี้400 บาทนะครับ นี่แล้วก็มีไข่ปลาหมึก คือว่าทุกอย่างในร้านมีอะไรใส่ให้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
คุ้มเวอร์นะ มีไข่เยี่ยวมงเยี่ยวม้าไข่แดง ไข่แมงดาได้หมดทุกอย่างนะครับ
อยากไข่แมงดา
หมูกรอบหมูเกิบ นี่ ยังไม่ได้ไข่แมงดา
สักครู่นะครับ
โอ้โห นัดเติมไข่หน่อยนัด
ไข่แมงดา แล้วก็ไม่ปลาร้า
นี่400 บาท นี่ยำอะไรเอ่ย
หมูกรอบหมูยอครับกุ้งสุกเลยเนาะ
กรอบหมูยอกุ้งสุกไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
ไม่พริกอีกแล้ว
ใช่ครับ ต่อไป
ชุดหนึ่งปลาร้า ยกร้านต้องปลาร้า
โรคยาเผ็ดเยอะอย่างนี้เนี่ย
เออว่าต้องใส่พริกนะ
ใช่ไหม <laughs> มีแต่อันนี้ไม่ใส่พริกเนาะ
น่าจะชุดเนี่ยที่เป็นหมูกรอบหมูยอ
โอเค
เอาพริกใส่ เผ็ด จัดไปเผ็ด
แต่ยำน้ำกะทิ
แล้วยำอะไรนะ
ไม่มีมันมีแค่ชุดเดียวไม่ใส่พริกครับ
อ๋อ นอกนั้นก็เผ็ดปกติ
ใช่ครับ
ยำ
อันนี้แมงกะพรุนปลาร้าครับ
แมงกะพรุนปลาร้า
อันนี้หมูกรอบปลาร้าครับ
ต่อด้วยหมูกรอบปลาร้า กินยำไม่ใส่พริกมันแรงยังไงไม่รู้นะน้องรุ่นนะ
ใช่ครับ
ฮะ มันเหมือนขาดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ยำครับ
ฮะ
ไม่เหมือนยำครับถ้าไม่ใส่พริก
ใช่
ใส่ปลาร้าไหมครับ ใส่ค่ะ ลูกค้าใส่จานครับ ของลูกค้าคิวที่10นะครับ คิวที่10นะครับ ประมาณ15นาที15นาทีถึง20นาทีนะครับ สั่งไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาได้ครับ
อันนี้น้ำยำยกร้าน
ใช่ครับ
โหเผ็ดเผ็ดเหรอ
ใช่ครับ
เผ็ดแล้วเหรอ เผ็ดยัง
เผ็ดแล้วครับ <laughs> อันนี้น่าจะเผ็ดครับตอนนี้
<coughs> เนี่ยน้องมาละ เนี่ยข้างหลัง
สักครู่นะครับ หมูกรอบหมูยอกุ้งสุกเนาะอันนี้ สักครู่นะครับ
120ครับ ใช่ครับ
กุ้งสุกเราไม่ต้องแกะไม่ได้เหรอ
ลูกค้าคิวเท่าไหร่นะ
ครับลูกค้า
เราไม่ต้องแกะลูกค้าไม่ได้ลูกค้าไปแกะเองไม่ได้เหรอ
ไม่อันนี้มันยำเลยครับพี่หนุ่มใช่ครับ
รอ
ตอนนี้ว่าจะลวกแล้วแกะอยู่ครับพี่หนุ่ม
อืม
จะได้ไม่ช้าอยู่ที่ร้านครับ
นี่ สั่งได้เลยนะครับ
มีครับ
สั่งหรือยังครับ
แมงกะพรุน
ยำสามไข่นี้จะเป็นไข่
ไข่หมึกไข่แมงดาไข่แดงครับลูกค้า
เอายำสามไข่ไม่ปลาร้า
ได้ครับของลูกค้าคิวที่11นะครับ กลับบ้านทานนี่ครับ
อันนี้
ก็น้ำแข็งโปะ
มาช่วยนะเนี่ยช่วยจด
ช่วยไม่ว่างครับ
ยำหมูกรอบ ใช่ครับ
อันนี้คืองานรอง
งานหลักงานหลัก
งานหลัก
เปลี่ยนเป็นงานหลักได้
งานหลัก
จากงานหลักเป็นงาน
น้องเขาบอกว่างานยำงานหลัก รับราชการทหารงานเสริม
อือฮึ
ใช่ไหมน้องรถ
ใช่ครับ อันนี้ยำหมูกรอบ
อาชีพเสริมไปแล้ว
อันนี้
อันนี้กรอบหมูยอกุ้งสุก
อันนี้
กรอบยอกุ้งสุกไม่ล้าง
โอ้เสียวโตพับจัง ถ้าพับไปทำไงเนี่ย จบข่าว
ใช่ครับ
นั่งร้องไห้
ฮะ
นั่งร้องไห้
นั่งร้องไห้เลยเหรอ
มันก็คงเทกระจาดเลยนะ
ได้พัง
คิวที่สี่
อยู่ที่สี่ กรอบปลาร้าใส่จาน
หมูกรอบปลาร้าเผ็ดกลาง
อันนี้เหลือกี่คิวอะคะ
สี่แล้วครับ
ตอนนี้คิวที่ห้าแล้วครับ
คิวที่สี่แล้วครับลูกค้า
หอยแครงปลาร้านะครับ ใส่ถุงใส่จานครับ ของลูกค้าคิว12นะครับ ตอนนี้คิวที่5ครับลูกค้า
น้องนัทคิว3พนันหลัง
คิว3ครับ ของลูกค้าที่ไม่เผ็ดไม่ใส่พริก มี ชุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ อันนี้ก็เผ็ดปกตินะครับ
กรอบปลาร้าใส่จาน
ยกร้านอีก
คิวที่4ครับ
ยกร้าน อันนี้เท่าไหร่หมูกรอบหมูยอกุ้ง
240
น้องรถบอกลูกค้าหน่อย
สั่งได้เลยครับ หมูกรอบใส่น้ำปลาร้าไหมครับกลับบ้านทานนี่ครับ
กรอบ
ของลูกค้าคิวที่10คิวที่13นะครับ
840ครับ รับลูกค้าสักครู่นะครับ
นี่เป็นยำหมูกรอบ
ลูกค้ารับช้อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ ไอ้แยกหมูกรอบคิวที่4คิวที่5วันนี้
คิวที่5ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะครับ หมูกรอบ กรอบไม่ปลาร้าใส่จาน
ของพี่ผู้ชายหรือเปล่าคิวที่4น่ะ ใช่ไหม หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
เป็นยำหมูกรอบ เผ็ดน้อย
หมูกรอบคิวที่4ได้แล้วครับ
คิวที่ห้า
คิวที่ห้าคิวที่หกกุ้งสดหอยแครง
อ๋อลูกค้าอยู่ข้างหลังอยู่หลัง
ปลาร้าด้านหลัง ได้แล้วครับ
ต่อด้วยอะไรครับ
กุ้งสดหอยแครงปลาร้าครับขอบคุณนะครับ
ลูกค้าได้แล้วครับ ลูกค้าได้สั่งหมูกรอบไหมครับไม่ได้สั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
คนละคน
ยำไหมครับ กุ้งสดเนาะ กุ้งสดหอยแครง คิวที่เจ็ด
คิวที่เจ็ดกุ้งสดปลาร้าแยกน้ำ
อยู่ข้างหลังนะ
อันนี้ยำอะไรครับน้องรถ
กุ้งสดปลาร้าแยกน้ำครับ
กุ้งสดปลาร้าแยกน้ำ
แล้วก็หมูกรอบปลาร้าแยกน้ำครับเจ้าเดียวกันครับ
ลูกค้าปกตินั่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็เดินมาเสื้อสีชมพู คิวที่เจ็ดแล้วครับ แล้วก็หมูกรอบปลาร้าแยกน้ำครับ
โอเคครับคลิปถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะ